หลังจากที่ผมใช้คูปองเช็คระยะของทาง Mitsubishi เนี่ยจนหมดทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม MCARE ซึ่งระดับ Platinum ของผมเนี่ยส่วนลดสูงสุดจะคือ 15% ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวไปได้เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ขับมา 220,000 กิโลแล้วครับผม Mitsubishi เนี่ยให้เราไปกับครอบครัวแล้วมีความมั่นใจในแง่ของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวสวนสัตว์ เที่ยวคาเฟ่แล้วก็มีเรียนต่อยมวย ด้วยความที่ว่าผมใช้รถค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกๆ 10,000 กิโลเนี่ยผมก็ต้องมีการตรวจเช็คตามระยะ โปรแกรม MCARE เนี่ยถือว่าใช่แล้วก็ตอบโจทย์ save ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครับผมในส่วนของแอป MDrive อะครับเราสามารถเข้าไปใช้คูปองจากตรงนี้ได้ครับเราไม่ต้องไปพกคูปองที่เป็นกระดาษทำให้เราสะดวกสบายขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของส่วนลดก็จะเป็นเรื่องของความมั่นใจการตรวจเช็คละเอียดค่อนข้างมากเลย เรารู้สึกได้เลยว่าพิเศษมากกว่าที่อื่นที่เราเคยใช้มา MCARE เนี่ยผมไม่ได้ใช้กับงานซ่อมเลยครับผมเพราะว่าการดูแลของศูนย์เนี่ยทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นเราไม่เคยมีปัญหาเลยรถใช้งานดีมาก
MCARE ยิ่งเข้าศูนย์บริการต่อเนื่อง ยิ่งได้ส่วนลดพิเศษผ่านแอป M Drive
MCARE
ยิ่งเช็คยิ่งใช่
ศูนย์บริการมิตซูบิชิ เราดูแล คุณแค่ขับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.